เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมครับผม <coughs> ต่อเนื่องต่อใจ ต่อลาว ต่อสิงคโปร์ ต่อยุโรป <coughs> โอ้ย อะไรมาเกาะเสื้อวะเนี่ย ดูเหมือนว่าตัวต่อไปที่มันให้เราเล่น แน่นอน <laughs> ตัวเก่าเลย เล่นแม่งตัวเก่าเลยแหละ ตัวเก่าแต่เป็นธาตุอื่นนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ เหมือนจะเป็นสายป้องกันนะครับ สายป้องกันเป็นส่วนใหญ่ อันนี้คืออะไร มินิ มินิตัวละคร สายป้องกัน
こうして女性する以上、敗北の文字が刻まれないようにしなくては。
มันต่อเนื่องกันนะครับ ผมก็เลยก็เลยเล่นตัวเดิมเลย เอาอาฟูนะออกก่อน ฝากจบฝากเปิดไม่เหมือนกัน ต่อเนื่องกันนิดนึง นี่ไง เซตขัดยอก แมลงสัตว์กัดรอย ผู้ สู้เอาจริง <laughs> สู้เอาจริง สู้เอาจริงนะเนี่ย เสียงอะไรวะ อะไรก็โคยเควะ โอเค สู้เอาจริง สู้เอาจริง
私の力をお見せします。
แบบไม่เกรงใจใคร นี่ไง ถ้ามันอัพเลเวลไว้แสดงว่าผมเล่นแล้วนะครับ ถ้ายังไม่อัพเลเวลแสดงว่ายังไม่เล่นนะครับ สังเกตไม่ยาก
また一段
ประมาณนั้น
強くなりました。
ลุย ผมไม่อัพเลเวลซีซีซีซัวหรอกนะครับ
私の力をお見せします。
เสียงอะไรวะ เออเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะคุณผู้ชม แถวนี้มันเถื่อน กูเข้าผิดอ่าน เข้าไปหาพ่องบทที่สี่มันจะตีใครมันโหดแล้วเว้ย ตีบทที่สี่มันกับตี ตีหันยนะอะเออ หันยนะไวเล่ามันโหดเกิน เล่นบาน เล่นด่านให้มันสมเหตุสมผลหน่อย โยโฮโฮย
敵を討伐しに行きましょう。
โยโฮโยโฮโยโฮโฮ เป็นเจอเสือแบบ
本気でかかってきなさい。
กดแช่ กดแช่ก็เหมือนเดิม
終わりです。
โอ้ยเหี้ย โอ้ สวิตช์ สวิตช์เลย มันเล่นอย่างนี้ต้องสวิตช์เลย ใจเย็นใจเย็น <laughs> สวิตช์ทีพวกมึงเกือบตายเลยนะ โอ้ยเหี้ย ตายสิวะไอ้หนอนแมลง เฮ้ยเฮ้ย ขอใช้สวิตช์หน่อย อีกรอบนึง สวิตช์อีกรอบนึง โอเค นี่ นี่
本当に頼もしかったです。
มันแค่เปลี่ยนเปลี่ยนธาตุใหม่ใช่นะ มันเปลี่ยนธาตุแสงสว่างมั้ง ไม่แสงสว่างก็น้ำแข็งนี่แหละ อะไรสักอย่างแหละ มันเปลี่ยนธาตุใหม่ ธาตุใหม่อีกแล้ว ด่านสุดท้าย ไล่ล่า เฮียไล่ล่าเลยเหรอวะ วี เอส ไล่ล่า อ่ะฟื้นหน้ามา มันมีฉากพิฉากพิเศษกี่ตัววะ อยากรู้แล้วเว้ยว่ามันมีฉากพิเศษกี่ตัวนะครับ มันต้องมีฉากพิเศษพิเศษหลายตัวบ้างเหรอวะ คัตซีนพิเศษ โอเค let's go boy
敵を討伐しに行きましょう。
พื้นที่ต่อสู้เขาวงกต
秘密について話したいところですが。そうね。今はその時ではないですね。頼りにしてるわ。こちらもです。今やるべきことは目の前の敵を打ち破ること。
<laughs> เหลี่ยม ลืมเลื่อนขึ้นเว้ย ผมลืมเลื่อนขึ้นนะครับ โอ้ยเวียนไอ้ว่าอยู่ อะไรวะ ลืมเอากล้องตัวเองขึ้นไปข้างข้างบนน่ะ เฮ้ย มันตีแรงไว้หมอนี่ โอ้ ตีแรงจนน่ากลัว เออ เอามานามาเยอะที่สุด โอ้ พลังชีวิตไม่ได้เหลือน้อยแล้ว มันตายแล้ว พลังชีวิตเหลือน้อย ถึงเดี๋ยวบอกว่าเหลือน้อย แต่กูก็ตายหาไปแล้ว นักดาบลีฟ้า โยโฮย โยโฮย ทำได้ดีมากค่ะ นั่นแหละถูกต้องแล้ว ชาร์จจะเยอะดิ โยโย โยโย ถอยออกมา สวย ถอยออกมา สวย เอาถอยออกมา เกือบตายแล้ว โอ้ย โอเค สวย ดาบประกายแสง ฮ่อ ล่างใหม่ โซน เวอร์นาด โย <coughs> โอ้ ความเสียหายรุนแรงมาก รู้แล้วนะ โยโฮย โอ้ พลังประกายแสง โอเค จบเพียงเท่านี้เถอะ เอ้ยเดี๋ยวโดนฆ่าตายก่อน สู้สุดขีดเต็มพลังอะ เอื้อ
私が。
ความเสียหายรุนแรงมาก ยอมแพ้ละ ไม่เล่นละ <laughs> ไม่เล่นละ ไอวีน มาแค่นี้แหละ ลองให้ไม่ตายทีนะครับ ถ้าถ้าถ้าจบมันเหมือนเดิมนะ ผมจำได้ถ้าจบมันเหมือนเดิม มันก็มีท่าท่าเปิดที่เราเจอกับอาซึนะเท่านั้นแหละ ที่ไม่ใช่ยูกิเซซึนะ ยูกิเซซึนะนั้นมันเลิฟไลท์แล้ว <laughs> ออกช้าออกเย็น เออ มีระบบบ้านไหม ระบบบ้านอัตโนมัติอัตโนมัติกดแล้วก็ไปหน้าแรกเลย กติกาเหรอ เหมือนหนังสือต้องห้ามอะไรงั้นหรือเปล่า ใครที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ